สวัสดีค่ะ แม่ฟ่อนค่ะ
พ่อสโตนครับ
พวกเราโตไปด้วยกัน Family Journey ค่ะ
และในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเก้าอี้เด็กตัวนี้นะครับ Royal Smart Swing High Chair นั่นเองครับ
เก้าอี้ตัวนี้นะคะ พิเศษตรงที่เป็น two in one
เป็นเปลสำหรับเด็กอ่อนนะครับ
แล้วก็เป็นเก้าอี้ high chair ได้ค่ะ
เป็นเก้าอี้ที่มีฟังก์ชันแบบครบครันมากนะครับ อย่างตอนนี้ก็คือสามารถใช้ได้กับลูกทั้งสองคนเลยนะครับ คนโตเนี่ยลูกสตองนะครับ อายุสามขวบหกเดือนแล้ว ก็ลูกคนเล็กครับ ตอนนี้ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ
มันเป็นเปลด้วยไง มันใช้ได้ตั้งแต่เด็กอ่อนเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบว้าว
ใช่ครับ
แต่ว่าฟังก์ชันของการเป็นเปลหรือเป็นสวิงเนี่ยจะใช้ได้ ศูนย์ถึงหก เดือนนะคะ หก เดือนเป็นต้นไปก็จะล็อกแบบนี้ กึ่ง
อืม
แล้วก็จะกลายเป็น high chair ไว้นั่งเล่น นั่งอ่านนิทานด้วยกัน หรือไว้นอน หรือไว้นั่งทานข้าวค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันแรกของเขากันดีกว่าครับ นั่นคือการเป็นเปลสำหรับเด็กนะครับ ให้เรากดปุ่มด้านหลังนะครับ กดค้างไว้แล้วดันมาข้างหน้าครับ แค่นี้เองครับ แล้วปล่อย
อืม
สามารถปรับให้เอนแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าตั้งขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับ
แล้วก็สามารถปรับระดับการไกวให้ไกวแรงไกวเร็วได้หลายระดับเลยค่ะ แล้วก็มีตั้งเวลา แปด นาที สิบห้า นาที สามสิบ นาที มีเสียง เสียงนก เสียงน้ำ เด็กๆจะชอบเสียงธรรมชาติ
ใช่
แล้วก็มีเพลงแบบละระบายด้วยค่ะ
ซึ่งเพลงนะครับเราก็สามารถเอาเพลงของเราเนี่ยมาเสียบนะครับ จะมีรู ยู เอส บี อยู่นะครับ เอามาเปิดได้เหมือนกัน
อืม เป็น เอ็ม พี สาม ค่ะ
นอกจากนั้นความฉลาดของเขานะครับ เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเราสามารถสั่งการผ่านแอปได้ สมมุติว่าวันนี้ขี้เกียจครับ ขี้เกียจลุกนะครับ ก็นั่งอยู่ข้างๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้มือถือนะครับในการสั่งงานผ่านแอปได้เลยนะครับ
แล้วเปลไกวนี้นะคะ คือสามารถเสียบปลั๊กก็ได้ หรือไม่เสียบปลั๊กแล้วใช้เป็นใส่ถ่านแทนก็ได้ค่ะ ทำให้สามารถแบบย้ายที่ได้อย่างคล่องตัวไม่ต้องแบบคอยลายสาย คอยเสียบปลั๊กอย่างเดียวค่ะ
ส่วนเรื่องของการเคลื่อนย้ายตัวนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับ ปกติเก้าอี้ high chair ที่เราเคยใช้ครับ จะไม่มีล้อ แต่ตัวนี้ครับเขาคิดมาแล้วก็คือใส่ล้อมาให้ที่ด้านหลังของตัวเก้าอี้นะครับ ทำให้เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อสาธิตให้ดูนิดนึงครับ สมมุติว่าเราอยากย้ายที่นะครับ เราปรับกลับมาเข้าล็อกเป็น high chair อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวล้อจะอยู่ด้านหลังนะครับ มีสองล้อนะครับ เราก็อาจจะยกขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้เป็นเหมือนรถเข็นเลยฮะ คุณพ่อเข็นในแบบนี้เลยแตะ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 เห็นไหมฮะ
อื ม
แบบนี้ก็ได้ครับ เนี่ย การเคลื่อนย้ายก็เป็นเรื่องง่ายไปเลยครับ
เรียกได้ว่าเก้าอี้ตัวนี้คิดมาให้แล้วค่ะ จะเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่ก็ทำได้ง่ายค่ะ แล้วก็ปลอดภัย แข็งแรงไม่โยกง่ายด้วยค่ะ
อืม รวมถึงมีในส่วนของเข็มขัดนิรภัยมาให้นะครับ
อืม ซึ่งตรงนี้ค่ะมันจะทำให้เราสามารถเวลาให้ลูกอยู่ในเก้าอี้นั่งเก้าอี้เนี่ย บางทีล็อกไว้ก่อน ล็อกแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ
ใช่
ล็อกลูกเราไว้ในนี้ แล้วบางทีอ่ะคุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านอ่ะ จะได้แบบแวบไปเข้าห้องน้ำหรือทำอะไรได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าลูกจะขยับตัวแล้วตกจากเก้าอี้นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ฟังก์ชันที่สองเลยค่ะ ก็คือฟังก์ชันเก้าอี้ high chair
วิธีการนะครับปรับกลับมาเป็น high chair ก็ง่ายๆเลยครับที่เดิมครับจะมีปุ่มกดอยู่ด้านหลังนะครับเราก็ดึงเข้ามาครับกดหนึ่งทีกดค้างไว้ดันเข้าล็อกนะครับแล้วก็ปล่อย
อ
นี่คืรับ
ม ก็ล็อกเรียบร้อยแล้ว ก็จะไม่แกว่งแล้วแบบนี้นะคะ
ใช่ครับคราวนี้พอเป็น high chair นะครับจะสามารถปรับระดับขึ้นลงได้นะครับกดที่ด้านข้างแบบนี้ครับสองปุ่มเราก็สามารถจะยกขึ้นมาได้
อืม
นี่ครับนี่คือความสูงแบบสูงสุดเลยนะครับก็จะมีหลายระดับนะครับให้เลือกปรับได้ตามความเหมาะสมนะครับ
ใช่ อืม
อ่า
แล้วก็ตัวเก้าอี้เนี่ยก็จะเอนได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
พอเป็น high chair ได้อย่างนี้เลย
ใช่
อย่างตอนนี้แม่ฟอนก็เริ่มเอาลูกสตาร์ควัยหนึ่งเดือนกว่านอนบนนี้ เพราะว่าใกล้ตัวไม่ต้องก้มเยอะ ก็ดันมาสูงแล้วก็ให้นอนเวลาที่เขาไม่อยากไกวละ
ซึ่งพอปรับมาเป็นโหมดของเก้าอี้ high chair นะครับก็จะรับน้ำหนักได้ ยี่สิบห้า กิโลนะครับคราวนี้นะครับลูกของเราเนี่ยก็สามารถนั่งได้แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆได้เยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทานข้าวนะครับหรือว่าจะอ่านหนังสือนะครับหรือจะนั่งเล่นนอนเล่นได้หลายอย่างถ้าเราจะให้ลูกทานข้าวนะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมมาให้นะครับก็สามารถเสียบเข้าไปที่ด้านหน้าได้เลยนะครับแบบนี้ครับ
อือหือ
อืม นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมีถาดที่เป็นพลาสติกใสอยู่ด้านบนด้วยครับเพื่อที่ว่าเวลาสมมุติว่ากินอาหารนะครับก็สามารถถอดเอาไปล้างได้ง่ายนะครับไม่ต้องถอดออกไปทั้งเซต
หลักฐานคราบอาหารยังอยู่เลยค่ะ
โอ้ใช่ครับมีคราบนมคราบส้มเมื่อกี้เพิ่งกินกันไปนะครับแบบเนี้ยคุณพ่อก็หยิบเอาไปล้างได้เลยง่ายๆลูกก็ยังนั่งเล่นอยู่ได้นะครับไม่ต้องลุกออกมาให้วุ่นวายนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนโต๊ะเปล่าๆเนี้ยก็สามารถให้ลูกของเราเนี่ยนั่งวาดรูปนั่งเขียนหนังสือได้ต่อเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เวลาเอาออกเอาออกยากไหมคะ
ด้านล่างของถาดนี้นะครับจะมีปุ่มอยู่สองปุ่มนะครับซึ่งถ้าเรากดพร้อมกันครับก็จะสามารถดึงถาดออกไปได้นะครับถือเป็นระบบความปลอดภัยที่ดีนะครับในการมีสองปุ่มนะครับเพราะว่าถ้ามีปุ่มเดียวเนี่ยเด็กๆอาจจะเผลอไปกดแล้วทำถาดหลุดออกมาได้แต่พอมีสองปุ่มนะครับมันต้องกดพร้อมกันเนี่ยแหละครับจึงทำให้ความปลอดภัยเนี่ยสูงมากนะครับ
อืม เราก็มีนี่ด้วยนะ คิ้วมากเลย อันนี้ก็คือเป็นแบบเดียวกันกับตัวถาด
อืม
อาหารเลยค่ะ แต่อันนี้ไว้ใช้แบบเป็นตุ๊กตาให้ลูกของเรามองเพลินๆนะคะ มียีราฟกับช้าง ก็เสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลย แล้วก็นี่ก็ล็อกแหละ ลูกสตาร์กมีถีบด้วยนะ <laughs> ตอนนี้แม่ฟ่อนเห็นมีถีบ มีถีบเล่นเวลาไกวเปล
บริเวณขานะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ สมมุติว่านั่งอ่านหนังสือนะครับ เราสามารถปรับตรงนี้นะครับ ให้ลงมาแบบนี้ น้องจะได้นั่งห้อยขาได้สบายนะครับ
คือสามารถปรับได้ตามความชอบของลูกของเราเลยค่ะ
ใช่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าลูกสตองครับ ชอบแบบนี้
แล้วก็ใช้วิธีอ้าขาค่อมเอา
คือ ใช่ คือตอนนี้ลูกของเรากำลังจินตนาการว่าสิ่งนี้เป็นหุ่นยนต์อยู่นะครับ เป็นเทคนิคเหมือนกันนะครับ ในครั้งแรกบางทีเวลาลูกเราไม่อยากขึ้นมานั่งเก้าอี้นะครับ ลองบอกลูกเราว่านี่คือสิ่งที่เขาชอบครับ อาจจะเป็นหุ่นยนต์นะโหคราวนี้
หรือม้า <laughs>
อ่าหรือเป็นม้ามาขี่กัน คราวนี้โหขึ้นมาเล่นสนุกแน่นอนนะครับ
อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ two in one ที่พวกเราใช้แล้วชอบแล้วก็รีวิวในวันนี้ค่ะ
สีของเก้าอี้ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกได้ มันจะมีหลายสีสันให้เลือกเลยนะครับ
อืม
เราสามารถเลือกเก้าอี้นะครับ ให้สีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ให้เข้ากับบ้านของเราได้นะครับ
แล้วก็วัสดุที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นวัสดุที่ทำความสะอาดง่ายถอดได้
อืม
อย่างไอ้ตัวนิ่มๆเนี่ยก็ถอดซักได้ ส่วนตัวเนี้ยก็ถอดล้างได้ หรือไม่จำเป็นต้องถอดล้าง เอาผ้าชุบน้ำเช็ดได้ง่าย เวลากินอาหารเปลอะหรือทำอะไรหกใส่ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เรื่องความสะอาดก็โอเคมากๆเลย อันนี้แม่ฟ่อน confirm
สำหรับคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะครับ ที่สนใจเก้าอี้ตัวนี้ครับ Royal Smart Swing High Chair นะครับ ไปติดตามได้ที่ร้าน Rockingkids Thailand นะครับ พ่อสโตนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วลองบอกเขาว่ามาจากเพจโตไปด้วยกัน Family Journey ด้วยนะครับ เผื่อว่าจะมีส่วนลดให้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามกันมาจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ มาติดตามกันต่อว่าคลิปต่อๆไปจะมีของใช้อะไรที่เป็นตัวช่วยเลี้ยงลูกดีๆมาแนะนำกันอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ